ยืมใช่ไหม
ครับปู่
เออร่วมบุญมามือร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามผู้ได้เรียกแค่หน่อยไปเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
นี่แหละเขาว่า มือขลึงพึ่งบรรจบให้ครบบาทอย่าประมาทพลาดผังอาจถึงได้คนเฮา คอยคือคอยสั่งไปใช้ทุกไปมันตรงมือชักมือละเอื้อมคนเฮาขั้นคิดดีทำดีน่ะ
ครับปู่
มันได้ขึ้นดีดีกรอบเคลื่อนรู้เรื่องอืมเพิ่งบ่ปล่อยให้ร้อยนวลดอกอืม อันนี้ก็ได้อืมขั้นเฮ็ดชั่วก็เรียกว่าจะได้ร้อยนวล ขั้นเฮ็ดดีเพื่อก็ฉันได้ถือเงินก็ฉันตัวอ่าให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะทุกผู้ทุกคนนั่นละอืมร่วมบุญมาบ่ได้อ้างคือก็ได้บุญคือเก่านั่นละ นางพระจันทร์บุญแท้ของครอบครัวขอใช้ชมทางบุญอ่ามือโคกมือแรกมือโคกมือหมายนะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆอืม อันนี้กายนายสุพจน์ วรรณพฤกษ์อืมอารวมบุญมาหลายบาทก็เป็นได้พันบาทก็ได้นะอืมอ่าให้ตื้อพอน้ำเอามือโขกมือรากมือโขกมือหมายเด้อลูกเด้อลูกหรือมือแห้งอืม หลายคนก็อ่านได้แค่นี้ละ นางชาลิชาอืมกราบข้าราชวองค์ปู่จ๋าลูกจะได้เอาตังค์มาชงกูไหมงวนอืมบ่คือก็บ่ได้มาชงแล้วอืมขั้นคือก็คือได้มาชงนั่นแหละอืม คือคือตัวได้ละพอว่าข้างมือ แต่ว่าได้เงินจะบอกสิบหกสิบเจ็ดขั้นได้ก็เอามาทำอืมขั้นบ่ได้ก็บ่ต้องเอามาแต่ตัวมันคือยากหยังเนาะอีนางชาลิขา เอออาโชคมันร่ำรวยนะลูกนะอยู่ถึงมือห้ามอืม เพราะงั้นก็มือเต็มเลยเพราะว่าอืม จะได้เรื่องไหนอืมมาถามเพื่อนอย่างว่าเสือมาถูก รถจะดื้อเขาเหมาหมดเด้อคนยังเมาอยู่อืม มาถามจะได้มาถุงไหมพอถามเจ้าของน่ะคือจะมาถุงบอกอืมว่ามันมือบ่มือกับเหมามาหมดแข็งอืม เออปู่ตาจ๋าอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้หนูหน่อยอืมนอโถสุท่านีใจพิมพ์เกิดว่าคือข้าวเก่าข้อข้อสองหาสองสองอ้าวขออวยพรให้นางสาวสุท่านีใจพิมพ์มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนาทุกขับอะไรฮือๆแล้วก็รวยๆเด้อลูกเด้อ ขั้นอยากได้ของขวัญวันเกิดใส่ปีใหม่ ก็จัดไปก้อนละสิบเก้าบาทนะคือก้อนละสิบเก้าแล้วลูกเด้ออืมนะหายลูกดอกคือก้อนละสิบเก้าอืม นางออนนิชาคำนกคุ้มพร้อมกับนายธนทัศน์บ่ธนธนงทัศน์บ่อืมข่วงระยับอืมใครระวายอือพออืมให้ตื้ออือพอใจโต๊ะของรอยว่าสั่งอ้าวให้นางออนนิชามือถูกมือดาบมือถูกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเออเสียมาหาพออยู่รอบอืมจังมาเด้อค่าเครื่องบินเขากะช่วงมันอังมาลูกอืม หลังปีใหม่จังเอาจังมาเด้อลูกเด้ออืมก่อนปีใหม่คนอังละอืมคนเต็มมาลูกอืมคนเต็มลูก เออหลังปีใหม่เขาก็จองไว้ก็ได้ตัวน่ะ อืม จองตั๋วเครื่องบินไว้สิบเจ็ดบาทนะลูกนะสิบเจ็ดบาทจองตั๋วไว้เด้อคือนางอ่อนเด้อค่ะเด้ออืม จังสิได้มา อันนี้ของใครอืม เออบ้านน้อยหอยครั้งบ้านเรียกคือเกิดชุนหนึ่งอืม อีหยังหกศูนย์เจ็ดเขียนมาอย่างนั้นมองมันบ่เหมือนอืม เกิดศูนย์หนึ่งกับเกิดคืบก็ยังบอกว่าเกิดคืบนั่นจะไปเขียนเกิดศูนย์หนึ่งก็มาเปิดสองคนมันเปิดจะได้เมื่อจังได้เลย อืมบอกว่าเกิดคืบไม่บอกเขียนเกิดศูนย์หนึ่งก็ไม่รู้เรื่องอืมเปิดรู้เรื่องเราจะเขียนยังบ่ถึงเนาะ
ครับปู่
เออขอกราบคารวะอีพ่อขอขาดคุ้มข้างบุญนะ เอาให้มันได้คือให้มันได้คือจ้องคงนะอืมขั้นคือได้มันก็ได้ขั้นคือบ่ได้มันก็บ่ได้คนรักคนเฮาเนาะ อืมอ่าโชคมาได้ร่ำรวยทุกทุกคนนะลูกนะ
สาธุปู่
อืม อ่าของใครอืม อันนี้นางมนทา คำแข็งดื้อร่วมบุญมากกับองค์ปู่ตาพบกับนอโชท้าวินีวาปือคือ เออนางจุธารัตน์ท่องดื้อพบกับนางขยาพ้นจารัตน์เอาที่ร่วมบุญมาแห่งมือโขกมือดาบมือโขกมือมัน ขอให้ผลบุญทุนทานที่ลูกร้านที่ร่วมสร้างมา ให้ตกเกอของลูกหลานเด้อทานมาหนึ่งร้อยบาทให้ได้ขึ้นไป หนึ่งล้านบาทเด้อเด้อหนึ่งร้อยให้ได้หนึ่งล้านเด้อเด้อ
ครับปู่
อาโชคมาให้ร่ำรวย หนึ่งร้อยได้หนึ่งล้านเอ้ยเพิ่งจะคือรู้เรื่อง
ครับ
ไม่ได้ล้าน นางแตงโม มือของนางฟอมหรือว่ามือนอกขอบอก ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวคารวะเออปู่ตาจ๋า แตงโมคือรอดบ่จ้ารอดเพราะว่าหายใจอยู่นะลูกนะ เออขอ หยังหวานขอพึ่งพาบารมีองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์แม่ครูจะได้ร่วมข้างไปตลอดว่าข้างอื้อนักแตงโม
จ้าปู่
ขั้นยาน ขั้นยานตายแตงโมความดันบาดยัง
ยังค่ะปู่
เป็นยังคือประวัติพอบอกว่าคือจมูกว่านี่
จ้าปู่
มันค่อยจะปลอดภัยแต่คือมาตรวจมือมือบอกความดันของอีนั่งแตงโมตุ๊ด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 อืม ขณะนี้แตงโมมีความเสี่ยงมาก เพราะเมื่อวานยังไม่ไปลงไว้เลย อืมงวดนี้วันนี้แตงโมอ่า ขอตรวจ อืม ขอตรวจ เพราะว่ารัดคิวพอรัดคิวอืมอ่ะเดี๋ยวถือผ่านบอกปกติมันเก่าเลยคือคือเนาะอีนั่นแตงโมเนาะ
จ้ะ
ผ่านอยู่กับเว้ย
จ้ะปู่
แตงโมได้เก็ตคิวไหมแตงโม
จ้ะปู่สาธุ
ได้เก็ตคิวไหมแตงโม
จ้ะปู่
โอ้ผ่านอยู่ผ่านอยู่เด้อ
ค่ะปู่
เริ่มเสียใจด้วยนะ
ครับปู่
เขาก็จ่าย
ครับ
เขาก็จ่ายยืมเสียใจด้วยนะอืม
ครับ
เนาะ
ฮะ
อันนี้ของใคร
บอกตากะตา
ของ
ตาต้า
ของนางตาจ้าบอกขอกราบคารวะอีพ่อตาจ้าจะรอดไหมอีนางตาจ้ามันคือเรียบร้อยปลอดภัยอยู่อืมอีนางตาจ้าเด้อพ่อบอกว่าไปวัดความดันตั้งแต่หมู่บ้านเนาะเอออีนางตาจ้ารอดตายนะอืมอ่าโชคมาได้ร่ำรวยนะลูกนะอืมนางมาบัดอันนี้
จ้า เขียดบักแอกับลูกพอ
ของเขียดบักเอ๋เขียวนุ่งอืมขอกราบคารวะอีพ่อลูกจะรอดไหมพ่อรอดอืมไปวัดเดี๋ยวนี้นะลูกไปวัดความดันบ่เมืองบ่หมู่บ้าน
ครับ แม่นครับ
อืมวัดเดี๋ยวเนาะลูกเนาะผ่านเนาะลูกเนาะ
ครับ สาธุครับ
สำหรับอีนักปัทมาวารีก็ผ่านนะ
สาธุ
เออนี่แหละปลอดภัยถึงบอกพ่อว่ากันไว้อืมหอดมือนึงมามาถืออังพ่อก็ยังบอกดูนั่นเรื่อยๆอืมนะไปขึ้นไว้อืมเรียบร้อยไม่เป็นไรถือว่าผ่านเนาะเคยบอกเออ
ครับปู่
สาธุค่ะ
ผ่านนะอืม
ครับ
สาธุ
เพราะว่าเขาฟังควบพอเนาะเขาไปว่าจะดื้อเออนางแข็งอรุณกันหากิจร่วมแขกคุ้มข้างบุญพบกับนางพันนิกาปูคาคำเออร่วมบุญมาอ่ะให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญอันนี้อีนางนางน้อยขอแขกคุ้มข้างบุญไปเรื่อยๆอืมอ่ะขึ้นไปคือเรื่อยๆหน่อยไปอืมเดี๋ยวก็อืมอ่ะเดี๋ยวก็ดีรับอืมเดี๋ยวนี้พ่อท่านดื้อไปนะอืมอดทนเอาอืมอ่ะแค่นี้ครั้งนี้มาหมดยังครั้งนั้นอืม
จ้าปู่
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขืออื่นนางคำปิวเนาะวัฒนูอืมพร้อมกับโชมารือว่ามาโชมาได้พร้อมกับนางตุ๊กตาอืมนางนุพคุณโนโชมณีโกงโนโชทิติชนนางเท้ารัตดาโนโชนิตยาเออมือสมคิดนางคือดาอาร่วมบุญมาขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะสุขภาพไร้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ
รู้สึกบุ
อันนี้ขอยืนยันก่อนก่อนอืมขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้วัดความดันแล้วปลอดภัยอย่างดังอึ้งนั่งก่อนก่อนยังบ่ปลอดภัยเด้อ
จ้าปู่
อืมต้องไปวัดใหม่เพราะว่าวัดหมู่บ้านนี่เครื่องมันร่วน มันร่วนกันบักเสียอือนั่นน่ะอืม บักเสียอือมันบ่เชื่ออืมมันว่างกล้ามอยากไงไหน บักเสียอือมันมันสิตรวจเอาไงมันบ่ให้คุณหมอตรวจ มันยืนนี่เขาเอิ้นหัวรานคือคู่นะ อือนะก็ก่อนวันนี้ต้องพบแพทย์นะ
จ้าปู่
อืม อืมว่ามันคิดจะเวทนะ ต้องไปตรวจวัดความดันเข้าใจไหมอืมเพราะว่าความดันเป็นบางส่วนอืม
จ้าปู่
เออความดันไม่ปกติอืมเมื่อวานนี้ก็ไม่ปลอดภัย เอาวันนี้ตรวจใหม่ ขอให้มันได้อยู่คือ ถ้าคนอื่นนะก็โกยตรงดูคือความดันตรงดูคือ เก๊คือพ่อดื้อนะ
จ้าปู่
เจ็ดสิบ
ถ้าเก๊คือพ่อดื้อเด้อ
จ้า
ถือว่าปกติถือว่าพอดีนะลูกนะเกิดคือนะ จำได้บ่ละบ่
จำได้จ้าปู่
จะไปเชื่อจะไปเชื่ออื่นนะ จะไปเชื่อมัน
จ้าปู่ จ้า
มันบ่ได้เป็นหมอ มันเป็นนายอืมแต่ว่ามันได้เป็นนายเด้อ มันบ่ได้เป็นคุณหมอจะไปหาเชื่อมันเด้อกันก็คอยอืมไปตรวจวัดใหม่ให้ได้เกิดคืออืม
จ้าปู่ จ้า
เข้าใจโอเคจำโก้อืม
ของเสียเอกจ้าปู่
อืมนะอืมมาตรวจดูคือบ่เชื่ออื่นมันจะตรวจกับพ่อมัน หรือมันจะตรวจแต่มัน ขณะนี้บักเขือเอือกพวงหูงามขอกราบคารวะอีพ่อถือถือมาเรื่องเนี่ยถ้าไม่ถือจะซื้อใหม่ อย่าง บักเขือเอือกยังบักถือเด้อ
ครับปู่
ต้องไปวัดความดันบักเขือเอือกมันลืมความพออยู่นะ มันต้องไปวัดความดันให้มันเหลืออยู่เกิดคือเหมือนเดิมเข้าใจยัง
ครับปู่
ถ้าว่าไปวัดเกิดคือเนี่ยไม่ผ่านเข้าใจไหม
ครับปู่
ต้องไปวัดเด้อขั้นไปวัดได้เลยบ่คือ จัดเร็วเลยก็ได้ คือ แต่เว้าอยู่ก็ลงแล้ว มันบ่ให้พลาดมันมันจำได้เมื่อวาน ให้กูร่วมท่านคลิปเข้าตัวเดียวกูชูดไว้สั่น เออปูว่าตัวแรกกูเติมเงินไว้แล้ว เว้นบ่บ่เคย
ครับปู่
แถวเร็วนี่บ่คลิปเก่าคือเก่านั่นแหละ
ครับปู่
ได้คลิปเก่าคือเก่าแล้วบ่เคยเออเด้อ
ครับปู่
เออเร็วๆนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่มือแรงนะ แต่สำหรับความดันลูกหลานให้มันได้อยู่คือเกิดขึ้นนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
อืมว่าเบาร้ายตูดอกเอื้อมอืมคือร้ายไปงาอืม
ครับ
เบาไปร้ายมันได้พงายคือเพื่ออายกับนุ่งขินหน้าเช้า พ่อหรือบ่อยากเว้ารำเอามันจะงวนเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
เมื่อนี้เป็นวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหก เขายังเอื่นว่าปีเก่าเด้อลืมเด้อ
ครับปู่
คือว่าบ่เบาหลายกู
จ้ะปู ต้องยิ้มจ้ะปู
พ่อบ่ได้เบาหลายก็พ่อเบาเรื่องวันที่คือคือเด้อลืมบ่ได้เบาเรื่อง
วันที่
วันที่มีความหมายบ่ปู่
คันบ่มีความหมายเรียกสิออกได้จังไร
สาธุสาธุปู่
มันออกถามคือบ่เริ่มบ่เริ่ม
แม่นครับปู่
นั่นเสียงพอบอกวันที่หนึ่งมันบ่ออกนะ
ครับ
มันออกวันที่สามคือเรื่อยๆนะ
สาธุสาธุปู่
อืมเออเด็กๆพวกเนี้ยอืมได้พูดย้ำแล้วย้ำอีกเนาะอืม อันนี้ อันนี้การยืมครับอืมแต่ยังไม่บวชหรอกครับเออมันมีการยืมครับอืม
ครับปู่
เอออันนี้คือการยืมเนาะ
ครับ
เออกราบข้าราชวะอีโพมือนี่โค้งทุกทางอีโพยืมเขียนให้เอฟชื่อถือหรือยัง นั่งเริ่ม
ยังบ่ถูกติปู่
โอ้เมื่อยแล้วเริ่มเต็มหน้ากระดาษยังบ่ถือคือคือคือจังได
ครับปู่
เป็นยังคือบ่ถือยืม เพราะว่ายืมยืมเขียนกลุ่มหนึ่งรุ่งแล้วยืม
ตัวใดครับปู่
โตคือขาดว่าถือนะยืม ยืมยืมเขียนกลุ่มหนึ่งมายืม
ตัวใดน้อปู่
หูกาว่ายืมยืมตัวใด
บ่รู้จักครับ
ยืมยังไม่เขียนเขาบอกว่าตัวที่จะออกยืมทำไมไม่เขียน อืมเขียนตัวไหนเนาะ พอว่า
ยิ้มก็รอปู่ย้ำให้อยู่ปู่
แพงบ่มือเงินมันบ่ยืม
ครับ เอฟ ซี ก็รอคอยที่ปู่
อืม ขั้นบ่ให้ยืมยืมกับบ่รอดมันบ่ยืม
บ่รอดครับ
อืม ยืมยืมเขียนตัวหนึ่งเลย ยืมคือเขียนหกหนึ่งยืม
หกหนึ่งบ่ปู่
อืม ยืมเขียนก็คือหกมาอืม แม่งบ่ยืม
แม่นอยู่ครับ
คือบ่เขียนหกหนึ่งยืม
เขียนหลาย เอฟ ซี ก็ถือว่ามันหลายตัวไหมปู่
กลับให้เขาเลยยืม
กลับกลับ
มันจะถือว่าได้ยาพอ
กลับเลยติปู่ อ่ายิ้มสิกลับให้เอง
ให้นั่นเพราะว่าเมื่อนี้บอกยืมเขียนก็คือหกว่าสั่งบ่เขียนหกหนึ่งหาน้ำ
ยิ้ม ยิ้มเขียนแล้วปู่ถูกต้องไป
มันก็ถือแล้วเขียนหกก็เขียนว่า
ครับปู่
อืมหามันบ่เขียนจ้ะไปเปิดเบิ่งแบบบ่เขียนมันก็คือหก
แม่นอยู่ครับปู่
มันบ่เขียนหกหนึ่งเนาะ
ครับ
เนาะยืมเนาะ
ครับ
เออถือแล้วบัดอืมเขียนมันถือก็ไม่เขียนของ
ถือแล้วมันบ่ปู่สาธุสาธุปู่
เออให้เขาถือว่าพ่อพ่อแม่นอืมเนาะ
ครับปู่
อ่าให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเขียนมาถือก็ยืมเด้อหกหนึ่งเด้ออืม
ครับ ครับสาธุสาธุ
ใครยังไปเขียนก็คือหกคือหกก่อนนะ อืม จะลืมแล้วว่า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 คือหกจะลืมเด้อปูว่าหมู่บ้านจะลืมเด้อคุณน่ะอืมเขาเขาจะคือหกแล้วเขาว่าเขาขึ้นหน่อย ว่าถือคือเก่าลืมขั้นว่าคือหกหนึ่ง
ครับปู่
อืมเนาะคือนั้นกับก้าวไว้ก็ยังประมาทพ่อก็ยังว่าอยู่ยื้อคือคือคือกลางมันผ่านอย่างเนาะเออถามว่าลูกหลานงวดนี้กับมือโคกมือรากมือโคกมือเป็นยังถือว่ามือเดินหอดเหมือนเดิมขั้นพ่อบ่ช่วยก็เรียบร้อยเรียกขม้อเรียกตายมือเราลืมเนาะ
ครับปู่
อืมพ่อจะขึ้นบุญน้ำมือพ่อนี่แหละว่าทำอืมอ่ะยางเครื่องเบิ่งอืมโอ้คนหลายๆนี่คือคือคนก็ประมาณสิบหกคนนะลืม
คือประมาณสิบหกคน
ถูกสิบหกไม่ถูกสิบเก้า
ถูกสิบหกบ่ถูกสิบเก้า
แม่งเยี่ยมคนหลายๆอยู่แม่
ครับปู่
ถือคลิปหกบ่ถือคลิปเก้าอืมมาเปิดกันขันเนาะอืมอ่ามาลูกมาอืมคือคลิปหกแต่บ่ถือคลิปเก้าคนนะเยี่ยม
ครับ ปู่อั่นความความความฝันแม่ครูนี่งวดนี้สิแม่นบ่ปู่
อืม อืมก็ฝันมาคู่ว่ะ
ครับ
ฝันว่าจังไงล่ะอืม
ฝันว่าเห็นคุณแม่เดือนเพ็ญนะครับปู่
ความฝันมาครูหรือ
ครับปู่
อืมถามว่าถึงนักร้องดัง อืมอายุสิบเจ็ดอืมแต่ความจริงเขาไม่ใช่สิบเจ็ดไม่ใช่หรือ
ครับปู่
อืมเมื่อครูว่าสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ด
ครับ
เจ้าตัวเขาตอบว่าใช่แต่ว่าเจ้าตัวเขาตอบว่าเมืองลืม
ครับปู่
อืมในฝันลืม
ครับ
ให้ไปเดาเอานะลูกเนาะเพราะว่าเมื่อครูเป็นคนฝันเนาะไม่ใช่ความฝันปูตา
ครับ ครับ
แข่งกันดูดิ
<laughs>
เออ ปูกะว่าคือโหเมื่อครูว่าคือเกิดว่าคือ
สู่ปู่สู่ปู่ตาบ่ได้ดอก
พ่อก็ว่าจังไงนะเมื่อครูไม่คือถูกปูกะเลยนะ
ครับปู่
อืมเนาะขั้นพ่อบอกว่าคือคือเนาะ
ครับ ครับ
มาลืมเนาะอืม
ครับออกสิบหกนี่แหละปู่เขาไม่มีผู้ใดเหมือนปู่
อืม เนาะแม่เนาะลืมเนาะ
ครับ ครับ
อืมแต่ว่ามันมันคือหูดูแต่ว่ามันบ่ออกมาลืม
มันออกหกหนึ่งดิปู่
มันออกคือเกิด
ออกสิบ
แต่มันเปิดกันได้ดอกเรื่องกันได้มันเชื่อบ่ได้ลืมเรื่องมันบ่มีห่างนะลืม
ครับ
เออมันคือจะออกมันก็ออกพูดตัวลืม
มีมีมีเบิ่นจะขาบ่ปู่
เบิ้ลบ่ลืม
ครับ
เบิ้ลเขาเอิ้นว่าเป่าบ่
แม่นครับปู่
เรียกเป่าบ่มือก็ยังบอกดูกันดีว่ามือเป่าขาอยู่ก็ยังว่า
ครับ มีเป่าขาหนึ่ง
ขาหนึ่งนั่นละรู้จักว่าขาหนึ่งเป่า เป่าอย่างบ่บนกระร่างเรื่องมือของอย่าง
เป่าขาหนึ่งเป่าขาหนึ่งบ้านเลขที่นะ
บ่ร่างกับบนเรื่อง เป่าคัน
บ้านเลขที่นางน้อยติปู
บ้านเลขที่นั่งนางน้อยหนึ่งหนึ่งนั่นบอก
ครับ
บ่บอกเรื่อง เรื่องพ่อบอกแต่หัวเรื่องเลยเรื่อง ห้าร้อยกับหกร้อยนะเรื่อง
สาธุสาธุปู
พ่อบอกแต่แต่หัวเรื่องคุณรู้
ครับครับสาธุสาธุครับ
ยังสอยังไข่รู้เนาะ ว่าคือบ่เบาแล้วว่า
ครับปู
ว่าคือให้เจ้าก็มันยังสอบออก
สู่ปูบ่ได้สู่ปูบ่ได้ดอกปู
เออให้ยังเด็กออกมาจุนจุน กูจะพ่อเมื่อหนักเลยจะบอกจะหัวเรื่องไปคือว่านะอืมกูมันว่าเราซื้อหกซื้อเจ็ดหรือว่าใครได้จ่ายเป็นว่าใครอืมเนาะ
ครับปู
ถ้าออกมาออกจุนจุน มึงจะใครกับใครเนี่ย จะมากูนาง เออให้ยันว่าว่าให้เกินหกร้อยว่าใครซื้อหกซื้อเลือกกูนวลว่าใคร นวลกับเขาว่ามือขาย จุนจุนแต่กูออกไป อันชุบบ่ได้กลับมันบ่อยากคือหรอก มันเสียเงินหน่อย แม่มาเริ่ม
ครับปู
แต่ว่าอื่นก็ว่าคือบ่เอาหรือเปล่า
เออ
อืมมันลงข้างบ่บุมันลงข้างบ่บุบอกก็ได้
ออกสิบหกกับสิบเก้า
บอกแล้วบอกบอกคือ
เดี๋ยวปูบอกเมื่อกี้
ออกมาคลิปหกออกมาคลิปเก้ามันก็ออกด้านหน้าพอว่ะ
ว้าวปูบอกจะลงสิบเก้าจะลง
นั่นเรื่องแน่นอนบ่เรื่อง
แน่นอนครับพระจากปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม
เอาอีกแล้ว
อืมมันเป็นเรื่องการกับบ่เชื่อเออมันว่าบ่มีเงินมาสั่งมันได้ลงหน่อย โอ้ยเนาะ
เหลือสองนาทียังบ่ทันอยู่ปู
อืมแต่ปงั้นก็บ่ทันดอกอืมแต่สิได้คือคือดอกโคตรปื้อโคตรแค่ร่ำบ่ดีนะอืม ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่บ่เริ่ม
ครับปู
มันคือออกน่ะ
ครับปูบ่ายสามโมงครึ่งครับ
อืม อืมวันนี้หรอกอืมถึงหกแล้วนะอ้าว
สาธุสาธุปู
เอาแค่นั้นละ
จะมาเขียนตัวนี้
อ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
มันอยู่ยังไง
สวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะกับสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะที่กำลังติดตามค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังช่วงนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาเนาะค่ะ ปู่ก็ยังย้ำเนาะค่ะ ค่ะย้ำปีเก่าค่ะ ปู่บอกว่าค่ะผู้ใดบ่มีเงินให้อยู่ปีเก่าเนาะค่ะอย่าไปปีใหม่ค่ะ ปีเก่าค่ะก็คือหกหกเนาะค่ะ เป็นปีเป่าค่ะ ปีหกหกเนาะค่ะเราก็จั่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะ ค่ะ คำเว้าคำจาของปู่ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ปู่ก็ย้ำแต่ปีเก่าปีเก่าปีเก่าก็คือปีหกหกค่ะบ่แน่ค่ะสำหรับหวยรัฐบาลงวดนี้อาจจะเป่าก็ได้ค่ะ อาจจะเป่าขาหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่าค่ะ ยิ้มมีอยู่ห้าร้อยเนาะค่ะห้ามกินเกินหกร้อยค่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ ฟังดีๆพิจารณาเบิ่งคักๆเนาะค่ะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะสำหรับคุณออนนิชาเนาะค่ะที่ร่วมบุญมากับปู่ค่ะ ปู่ให้สิบเจ็ดเด้อค่ะ สิบเจ็ดค่ะ ปู่บอกว่าท่านหนึ่งร้อยขอให้ลูกให้หลานได้กลับคืนมาหนึ่งล้านบาทค่ะ ปู่ก็ยังย้ำเนาะค่ะย้ำเป่าอยู่ค่ะเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะคำเว้าคำจาของปู่เฮาค่ะ ค่ะสำหรับแตงโมเนาะค่ะแตงโมคาราบาวปู่ค่ะ ปู่ก็ให้แตงโมก็คือ เจ็ดสิบค่ะ เจวันก็ให้เจ็ดสิบเสี่ยเอก็ให้เจ็ดสิบคือเก่าเนาะค่ะ แต่สำหรับยิ้มค่ะ ปู่บอกว่ายิ้มเขียนยังบ่ถูกค่ะ ปู่ให้ยิ้มเขียนก็คือหกหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่ายิ้มเขียนแต่สิบหกค่ะ ยิ้มยังบ่เขียนหกหนึ่งค่ะ สำหรับเลขปู่ตากับเลขแม่ครูก็คือแม่ครูก็สิบเจ็ดปู่ตา ค่ะสิบเก้าเนาะค่ะ ฟังดีๆพิจารณาคักๆคำบอกคำจาของปู่เนาะค่ะ มักก็ตามบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ค่ะ แต่ว่าปู่ก็ยังย้ำเนาะค่ะ เลขออกวันที่สามสิบค่ะ เราก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ สำหรับสามศูนย์ค่ะ กันไว้นำแน่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะสำหรับแนวทางเราก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเราจั่งไปพินิจพิจารณาเบิ่งเรามักตัวใดชอบตัวใดค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญทุกๆท่านค่ะที่ร่วมบุญมากับแม่ครูกับปู่ตาเนาะค่ะขอให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานค่ะด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาว พร้อมปู่ตาขอให้สายบุญทุกๆท่านค่ะที่ร่วมบุญมา ค่ะ ที่ผ่านมาเนาะค่ะที่ผ่านเขามาแวะมาชมค่ะเพิ่งเขามารับชมรับฟังก็ขอให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานทุกทุกคนทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ